ยังงักงักยังไง
ตอนนี้กำลังออกมา ยามบ่วงครับผมมาใส่ไปโรงแรม พานน็อตเนาะ ห่างหายกันไปหลาย EP อยู่เด้3 ปี 4 ปีคนเด้ จังได้ดักหนูกัน นี่ครับผมวันนี้ก็
โดนแห้ง
พานน็อตพาลุยครับ เพิ่นมาใส่วางแรงออกมายามครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มบ่
สองทุ่ม
2 ทุ่มนิดๆแหละครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าสิมีผลงานบ่ หนูก็คือว่าพานน็อต
ว่ามันตายแล้ว
เนี่ย ซ้ำตายแล้วติ
ได้แล้วมื้อแรกมันสิไปตัดยกกล้วยขาวด้วยดูนี่
<laughs> โอ้คุยคักว่ะ ไปเฮาไปเบิ่ง ฝีมือการดักบ่วงของพรานน็อตครับ พรานดังประจำบ้านน้องกุ้งครับผม น้องกุ้งหมู่4อำเภอหนองเรือครับ
ตัวตึงมูซี
เป็นจังไดมาลุ้นมาติดตามกันครับ ไปครับผม เดี๋ยวผม ยังไงพรานน็อต ฮะ เดี๋ยวเดียนขึ้นไงเลย โอ้เสียงนกเขา ตัวมันขันกู้กู้อยู่นั่นแหละ
ว้าย
อุ้ยหนูพุกไงหนูพุกไง
บอกแล้วบอกแล้ว
<laughs> โอ้
ยังว่าหันบอกแล้ว
ผ่านประจำหมู่บ้านไหม
บอกแล้ว
ใส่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 
เอาละครับ
ใส่ใส่โอ้โห
เปิดหัวสวยครับ
บิ๊กเบิ้มครับบิ๊กเบิ้มโอ้โหสมฉายาครับ
เปิดหัวสวยครับเปิดหัวครับ เปิดหัวได้สวยครับ
อีสมฉายาอีสมฉายาอี
สุดยอดเลยครับเปิดหัวได้สวย
ป้าทู
พี่น้องเอ้ย
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มครับนี่
ตัว
ปื
ตาย
ใส่
้อทู
ถ้าบันสิบสาสวัสดีบัดนี้
สุดยอดดิ
อีจีอีจีพญายมุนอีจีพญายมุน
หยัง เสียงหยัง
อีจีพญายมุน
เสียงหนูเตียวหัน
เบิ้งหน่อยพญายมุน
นี่ครับ
ดูสิ
ใส่ตัวนี้นะ
เดี๋ยวนะ
มีอะไรใส่บ่นี่
บ่ได้ออกมาเดี๋ยว เอา ไปพันน็อตจัดการกันครับ
เอาครับขอเก็บหนูก่อนครับ
ปื้อยัง ไปไหน
เขียดมันเสียงเขียดอีหมูเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอรุ่นเต็มสองครับ
โอ้ลังนี่ติดไปบ้าง
นี่ปะ ฮะ
ลังนี่ลากไปบ้าง
แต่ว่าดินควบๆอยู่เดี๋ยว ดังไหนดังไหน ไปไหน
เอาโดน
เอ้ย
ใส่มินิใส่มินิ
โอ้โห
ใส่น่ารักใส่น่ารัก
ไหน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 
สุดยอดใช่ปะ
ป้าโตสมฉายาอีหลีครับ
ใส่มินิ
บ่าวน็อตบ้านน้องกุ้ง
โอ
ใส่มินิกับบอลอดพี่น้อง
โอ้โห โอ้ยกระดูกปลาแข็ง
นี่ละ
เอ้ยมันเสียงเขียดอีโม
นี่ละหนูสามรุ่นหนูสามรุ่นโอเคโอเค
มันเสียงเขียดอีโมติดของป้า
เตรียมสองมาเลยครับบ่าวน็อตครับผมพานน็อตพานน็อต
หมันคือเกา
ได้ โอ้โหแม่ลูกครับแม่ลูกเดี๋ยวลุ้นกันครับผมว่า
นี่ครับ
กระเด็นลูกมันเล่นๆนี่
สิมีแต้มต่อไปบ่
เบิ่งห้อยกินนม
รุ่นแม่กับลูกครับ
นี่ครับผม
ห้อยกินนม
โอ้ยตัวใหญ่แห้งแล้วเอาแขนเทียบให้เบิ่งกันดู
ยังบ่ทันได้ ซ้ำใดอยู่
นั่นแหละ โอ้ยใหญ่ครับอีหลีพุ่นน่ะ ยาวเป็นศอกเนาะ ปื้อตัวแม่มันครับ
ตัวเป็นศอกเลย ตัวบักใหญ่
สุ ดจัดบ่าวน็อตพานน็อตเฮาอุ้ย คัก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 อีหลีสม
ของแต่ของแต่
คำคุยสมคำคุยไปได้
ได้ยิน
นี่ยังยุกยุกอ๋อ แล้วครับบ่าวน็อตเฮา
เสียงได้ยินตาเสียงพี่น้อง
มวยเอ้ย
ได้ยินตาเสียง
มวยหวานเอามาโชว์ดู
ย่างไก่ไปบ่ต้องพ่อหาหน้าที่อยู่
ป้าโถ โอ้โหบิ๊กเบิ้มครับบิ๊กเบิ้ม
อีกแล้วครับ
เพิ่งโดนใช่ไหม
เราไปว่าหันไหม
ตี ป้าโถ
ห่วย จะนอนบนนอกขึ้นนี่นอนแบบนี้เนาะ
ป้าโถ
ที่ได้รุ่นนี้ใช่ปะ
อีหยังนั่น ตัวแม่อีกแล้วบ่
ตัวเมีย
อู้ยบ่าวน็อตครับหมานตัวแม่ครับผมพานน็อตพานน็อต
รุ่นเดียวกันเบิดเลยเนาะ
พานน็อตบ้านน้องกุ้งโอ้โหสุดยอดครับหมานอีหลี
สวยสามแต้มแล้ว
รอบ2 ทุ่มเนาะปื้อโถครับ
แต้มสามแต้มสาม
อู้ใหญ่อยู่นี่น่ะนะใหญ่เลยเด้น่ะ โอ้โหตอนนี้เฮา เหลือบักเถิกนะครับเหลือตัวเถิก จะได้มันวะ นี่เดี๋ยวโอเค
ไปเจ็บหนูครับ
เดี๋ยวขอเนี่ยเก็บหนูครับผม อันเกินนะ ครับสันตอกครับผม ตอกครับตอกตอก มันหมานเกินนะ เป็นไง ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ อู้ยหมานเกินนะ เอาไม่ละ นี่ครับผม เรียบร้อยครับนี่ลูกดอกเอา
ได้ยินแต่เสียงปืนพยามันดังอึกมาหนึ่ง พยามัน
<laughs> นี่หมานเกินครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนู
โอ้พ่อสองกัน
นี่ครับผมตัวที่เฮา ยิง ลูกดอกเมื่อกี้เนาะ ตอกครับผมสั้นตอกมาถึง
พ่อนะพี่พ่อสามสิบวิ
แป๊บเดียวไหมแค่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 แล้วก็ยาตีงก็นวลเลยครับผม โอ้โห
โอ้ท่านไหนเบิ่งดอกท่านไหนอย่าเบิด
โอ้ยจะได้อีกอยู่นะขี่ท่าดากอยู่นะ จะได้อีกอยู่ โอ้โหเบิ่งเลยครับนี่แป๊บเดียวยางมากเมื่อกี้นะ
เฮียอันมันจัง
<laughs> โอ้โหเกินเลเวลอีดีว่ะ เบิ่งเลยครับใส่หนู นี่แหละครับเจ้าบ้านกันมีโตนี่ก็คือมีแต่รุ่นนี้แหละครับนี่
งาม
นี่ครับผมโอ้ใหญ่เลยล่ะนี่ โอ้โหสุดยอดมากครับ
อยู่บ้าน ตัวละร้อยกว่าไปเลยนี่
สุดยอดอีหลีเอ้ย
รุ่นนี้
นี่ครับพันน็อตมือนี่จัดให้ครับผมโดนเฮ็ดคลิปเทียนึง
บ่ได้พอกันหลายปีกับมันนี่ก่อนนะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม สรุปผลงานครับผม บ่วง2บ่วง3เป็นวะ
บ่วงสองปืนสอง
บ่วงสอง บ่วงสาม
บ่วง3ก็ตัวนี้หน่อยดินับมันแน่
นี่ก็บ่วงสามอีกหนึ่งสี่
ผ่านฝีมือพันน็อตกับผมผ้ามามือนี่ ผ้ามาจวด
ไม่เห็นผิดหวัง
หาแต้มครับ
หาแต้ม
แต้มที่หาลูก
รอมือสองอีกรอบนึง
เดี๋ยวเรามืออื่นเสาอีก
บ่ทันได้สรุป ครับผม
รอบมืออื่นเสาอีกครับนี่ครับได้พูดละ โอ้ขวใหญ่ครับผม
ได้ขวดได้พอดี
<laughs> เดี๋ยวลุ้นกันมืออื่นเสาครับผม เนาะพาน็อต
ครับผม
สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมวันนี้ก็ออกมาเก็บบ่วงครับผม พี่ผู้นำ นายพันน็อตครับมื้อนี้
ในช่วง
ช่วงเช้าเป็นยังไงบุ ฮะ
ช่วงเช้าที่ได้พ่อตัวอูนี่
<laughs> อยาก
<laughs>
มันขึ้นเอาไปเบิดแล้วติ
คือนี่กวนก็กวน
ขึ้นนี่ฉันต่อกวนเมดเลยครับเมดนาเลย ไปครับผมไปรุ่นไปติดตามกันว่า สิมานบ่ช่วงเช้า สิได้ออมบ่ เหลือกินไปเมื่อคืน
บ่ลงขนล้นไฟไปซื้อ
เด้อ
มันดีดี
มันวะ
มัน
โอ้ ใหญ่วะ
ได้
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยว
<laughs>
ไปฮอดบ่วงเดี๋ยวเข้าจีไทยให้เบิ่งอีกทีนึงครับผม ครับผมถึงบ่วงนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ช่วงเช้า สิหมานบ่ คืนจะจัดไป4 ตัวครับ4 ตัวยังไงเลยล่ะ เดี๋ยวเบิ่งช่วงเช้ากัน โอเคครับผมเดี๋ยวกันคือเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับนี่เลยครับผมโอเค ใส่ไปนี่เลยครับตอนมาใส่นั่นบ่ได้ถ่ายเนาะมันมาหอดเกือบค่ำครับผม นี่ครับผมตามใจปลาอ้อยขึ้นไปพูนครับ
เอา
เอ้าถึกโอ้ย
แรก
เอ้าก็ยังเงียบวะ
คือว่าดิ่งหลังสองหลังสองหลังสอง
เอาแล้วเอาแล้วครับแต้มเดียว ฮะ
หลังสอง โดนเลย เอางาม
อุ้ยตัวดีเฮ้ย ตัวดีตัวดีอุ้ยหนูตัวรุ่นนี้ รุ่นนี้สิไรครับนี่
นี่ละรุ่นตัวอันตาต่อออกขึ้นนี่
สุดยอดนี่
เว้ย
<laughs> นายพานมานำนี่พานกับพานมานำกัน นี่อู้ตัวสวยรุ่นนี้ สิไหลนี่รุ่นนี้ ครับผมแต้มแรกเข้า ตัวดีครับผม
สวยงาม
เท่าแขนครับโอเคครับผม โอ้ยหมานเว้ย
<laughs>
นี่ครับขวยหนูครับผม <laughs> อันนี้หูครับ หูหนู <laughs> บักใหญ่เลยนี่ครับ ขวยเบิ่มเลยครับนี่ ตอนนี้ก็ ยังมาท่านได้อีกนะครับได้ตัวหนึ่งอยู่ โอเคครับผมถือเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครับ แล้ว เอาละครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพานน็อตเท่าไงวะ
นี่ละว้ายใส่ออมตัวนี้
ฮะ
ใส่ขวาหน่อย
ใส่เดียวกันวะ
แม่น
อุ้ย
ใส่ขวาหน่อย
แก้ว
อะไรลักว่วงอะ
โอ้ยตัวดีตัวดี งามอยู่งามอยู่ แต้มที่สองครับผม
เบิ่งเบิ่งโอ้ยมากับพ่อมา
เฮ้ย
มือกูฮะ
นี่ครับผมแต้มสองเข้าตัวดีครับ นี่แต้มสองแต้มสอง
ใส่เดียวกัน
สูสีกัน
ใส่ขวาหน่อย
ใส่ขวหน่อย โอเคครับผมแต้มสอง
งาม
เอาเลยครับเอาละครับบ้านน็อตพานน็อตอะไรอีกแล้ว
อีกแล้ว
มีหนูน้อยพร้อมตีอยู่มึงนี่อู้
อีกแล้ว ใส่กันอีกแล้ว
นั่นครับผมตัวสวยครับตัวสวย
นี่
อ้าวแต้ม3ของเรามาแล้วครับ
ลูกแม่เดียว
<laughs> สุดจัด
ยังอีกครับลูกจันไปต่ออีก
รุ่นกันนี้ครับผม เอา
เอา แค่ห้านี่
โดนอีกแล้วฟันน็อตโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
<laughs>
ใส่เดียวกันอีกแล้ว
ยังอะยุกอยู่น่ะ
ใส่เดียวกันใส่เดียวกัน
โอ้ยยานตัวนี้จริง เอา
นี่กูเก็บบอกแล้วก็สิไม่จริง
โอ้ยบัก
ห้านี่ตัว
กาแฟ <laughs> บูป้ายาตกใจบัด ว่ามันหนูหลากบ่วงมา
อืบ
ตัวงามตัวงาม
อ้าว
แต้มไหนนี่ลืมแล้ว
สี่
แต้มที่4ครับผม
เห็นบ่ล่ะ
โดยพานน็อตครับบ้านน้องกุ้ง
<laughs> หมาน
<laughs> โอ้แน่นอนเว้ย้
อีกแล วเอาเบิ่ง
สมพ่อส่วนไอ้มาไทยอยู่ครับผม
แน่
ไปครับโอเคครับ
ครับ
เก็บหนูกัน
เก็บงูก่อน
ตอนนี้ก็ เก็บขึ้นมาหมดแล้วครับบ่หก เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่พุ่นครับผมมองรถครับโอเคครับ ขึ้น เราขึ้นมาถึงดาวแล้วสรุปผลงานกันละ ผลงานพานน็อตครับ มือนี้ มันขึ้นกดไปเท่าไหร่ทั้งตอก
ขึ้นหา
5 ตัวเนาะ บิ๊กเบิ้ม4 ตัว มันขึ้นนี่กดไปหาช่วงเช้าครับผม พองามๆครับผมสวยๆใส่สวยๆกระดูกบะแข็ง นี่ครับผม4ครับ
สี่ สอง
นี่ครับผมตอนเช้า4 ตัว ตัวดีอยู่
ดูแล้วกันเบิด
ครับผม ใส่ไก่เคียงกันอยู่ครับ
สรุปแล้ว หมายนี่กะเก้า รวมทั้งเบิดครับเก้าตัวก็มาขึ้น
9 ตัวก็มาขึ้น โอเคครับผม
โอเคครับ ติดตามพี่ต่อไปครับผมว่าสิได้ใส่ไม้ใดสิมานบอครับผม
โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ